สวัสดีครับผม กับคลิปนี้ EP นี้ก็เช่นเคยครับ พบกับสวนฝรั่งลุงวีเหมือนเก่าครับ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลากหลายความรู้ ที่ ลุงวีจะมานำเสนอและแนะนำครับ ฝาก FC ทุกท่านหรือผู้ติดตามทุกคน เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะวันนี้จะพามาเบิง การ อนุบาลไอการรักษาต้น ที่ว่าสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้ว แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวใกล้สิเข้ามาหน้าหนาวแล้วก็สิ ทำการ ดูแลต้นบำรุงต้นจั่งใดแล้วก็ มีเทคนิคอิหยังต่างๆ หลายอย่างของจากทางสวนลุงวีเนาะครับเนาะก็ มารอรับชมรอติดตามไปนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่าลุงวีก็มีอีกหลากหลาย เกร็ดความรู้ที่ลุงวียังบอกบ่เบิดก็มีหลายอย่างจริง ๆ ครับ คลิปนี้ EP นี้ก็เลยสิพามา หาลุงวีให้ลุงวีแนะนำอีกหลายอย่างครับผมติดตามรับชมกับลุงวีเลยครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับผมหรือ Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวง 0991364790 ครับผม วันนี้ผมจะขออนุญาตมาแนะนำไอ้ฝรั่งหงเป่าสือนะครับไอ้ปกตินี่ใบมันหลายครับผมไอ้เนื่องจากว่าไอ้ฤดูฝนแล้วมันก็ ห้อยต่อระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวนะครับไอ้มักซิดามันจะเป็นโรค ผมก็เลยจำเป็นต้องรีใบนี้ออกแบบหลายเลยครับผม มันก็เลยเหลือใบโหลดๆอย่างนี้เพื่อป้องกันโรคเขาครับ
โอ้ที่เห็นหล่นๆออกนี่เฮารีออกเองบ่ครับอาจารย์
รีออกปกติมันหลายครับนี่ที่ใบอยู่กองเต็มเนี่ยเพราะว่า
โอ้ นึกว่ามันหล่นตามแบบฤดูกาลมันบ่แม่น
บ่ ครับ บ่ครับผมเพราะว่าไอ้ถ้าเฮาเหลือใบมันไว้หลายแล้วก็ โรคมันจะมีครับเพราะว่าไอ้มันห้อยต่อระหว่างไอ้ฤดูฝนกับฤดูหนาวไอ้มันจะห้อยต่อกันมักซิดามันชอบเป็นโรคครับช่วงนี้นะ
อ๋อ
ผมก็เลยรีใบออกแล้วบ่เทื่อนี่คือบ่รีออกเบิดเลยครับเพราะว่าซุมนี้ทุกงานี่
อ๋อก็อ๋อยังมีติดหน่วยอยู่
มันติดหน่วยเบิดเลยครับผม
โอ้นี่หน่วยเขา
เหตุที่มักซิดาหงเป่าสือนะครับมันเป็นหยังคือดกสิครับ เพราะว่าถ้างาใดมันบ่ติดหน่วยนะครับ เฮา ตัดถิ่มเลยครับ
โอ
เอาเฉพาะงาที่มันมีหน่วยจังซี่นะครับ
้ โอ้จังซี่จังซี่
จังซี่นี่ในหน่วยของเขานะครับเขาจะติดห้น่วยเบิดเลย
โอ ติดหน่วยเนาะ
ไอ้ขออนุญาตมาเบิ่งขนาดต้นน้อยๆนะครับต้นเพียงเล็กน้อยเฮาก็ติดหน่วยได้ครับ นี่หงเป่าสือที่เขาว่ามันติดลูกยากๆครับผมนี่หน่วยเขานะครับเนี่ย
โอ้ อ๋อนี่อาจารย์เอาไว้คัดไว้เฉพาะหน่วย
ครับผม
งานกิ่งละหน่วยเนาะ
กิ่งละหน่วยนี่เฮายังจะตัดออกอยู่ครับจะเลือกเอาแต่ว่าถ้าให้หน่วยงามแล้วก่อนบ่เทื่อนี่
กิ่งละหน่วยนี่ โอ้ ที่ จริงเขาต้องแต่งออกอีกอยู่ที่นี่
ต้องแทงออกอีก
โอ้นี่ก็ต้องแต่งออก
บ่เทื่อนี่นะครับไอ้งาคือบ่มีติครับเพราะว่าไอ้ถ้างาใดมันบ่ติดหน่วยนี่เฮาตัดถิ่มเลยครับ
โอ
อย่าให้มันมีเบิดทุกหน่วยเลยมันก็เลยดกครับอยู่นี่
้ โอ้มันดกแต่ว่าเราต้องแต่งออกตัดออก
ครับผม แล้วบ่เทื่อนี่เฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดปลอดสารเต็มรูปแบบเนาะครับถึงแม้ว่าเฮาจะรีใบออกจังซี่แล้วเวลารดน้ำไอ้ขออนุญาตจังซี่เนาะครับเนาะ
อืม อ๋อนี่ครับ
เฮาก็จำเป็นจะต้องลดเพิ่นเบิดเลยนะคล้ายๆ
คือเฮาหดเห็นเป็นหยังอาจารย์นี่คือต้องพ่มทั้งอันนี้เหมือนกับว่าอาบน้ำมันนี่แหม
ครับผม คล้ายๆอาบน้ำให้เพิ่นโรค
โอ้
ก็จะบ่ค่อยมีครับผมคล้ายๆอาบน้ำให้เพิ่นนี่นะครับ
โอ้อาบน้ำให้เพิ่นนำ
ครับผมจังซี่เลยเวลาเฮารดน้ำให้เพิ่น
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่เทื่อนี้เฮาใช้สายยางนะครับไอ้ระยะพ่นน้ำเฮาเอาออกมาไกลครับผมประมาณ ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ ออกมาจังซี่เลย
อ๋อเราต้องเอาออกจากหิมโคนออกมา
ครับผมแล้วประเทศนี้เป็นเหตุให้ต้นไม้นี่ใหญ่เร็วครับผมแล้วก็เขาดูดอาหารทั่วถึงครับ
อ๋อ เราบ่ได้หดแบบเขาในโคนเขาเต็มๆปานใด
ครับผม
โอ้ต้องกระจายวงกว้างออก
คือว่ากระจายจังซี่เลยต้นไม้ก็เลยใหญ่เร็ว
อ๋อครับ
โรคก็เลยบ่ค่อยมีครับ
โอ้นี่ๆ
มันก็เลยแบบสูตรปลอดสารนี่ก็เลยปลอดสารได้
โอ้นี่คือว่าปลอดสารได้เพราะว่าอาบน้ำน้ำล้าง
ครับผม
ไอ้พวกเพลี้ยพวกหยังออกหนอนเนินหมู่นี้เนาะ
ครับผมออกเบิดเลยต้นไม้มันก็เลยสะอาดครับผม
โอ้นี่เบิ่ง โอ้แม่นๆเด้อ
เพราะว่าเราเฮ็ดปลอดสารนะเราต้องเฮ็ดแบบ
โอ้เฮ็ดปลอดสาร
ทำความสะอาดเพิ่นอยู่ตลอดเวลาครับ
EP นี่
แต่ว่า
คลิปนี้เห็นโล่งๆนี่ก็คืออาจารย์ตัดแต่งใบมันออกเนาะ
ตัดแต่งแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับเราก็คุมฟางเราบ่เปิดโคนนะครับผม
โอ้ โอ้บ่เบิกโคนแต่ว่าเฮาคุมฟางไว้หนาๆ
จั่งซี้ครับครับผม คุมฟางไว้หนาๆเพราะว่าเราพ่น BS อยู่ประจำครับ
โอ้แล้วก็พ่น
ครับผม แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้
หน่วยเพิ่นก็กำลังหลายครับไอ้ขออนุญาตตัวนี้ก็หน่วยเด้อครับนี่ติดหน่วย
โอ้
ครับผม
ย
จักหน่อยนี่เราก็จะเริ่มห่อครับ
โอ้เริ่มห่อแล้วบ่
ครับผมไอ้
นี่ก็เฮ็ดคืออาจารย์ห่อง่าย ถ้าอย่างที่คันบ่ตัดบ่แต่งนี่ห่อนี่รกแล้วก็ถุงก็เข้ายากเนาะ
ครับผม แม่น
โอ้
เขาทำงานง่ายแล้วก็ไอ้
ทำงานง่าย
โรคก็บ่ค่อยมี เพราะว่ามันโล่งแดดส่องทั่วถึงนะครับผม
ทั่วถึง
ครับผม
สำคัญคือเฮ็ดให้มันโล่งให้แดดมันยิงเข้าไป ฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยในใบเนาะ
ครับผมให้แดดเขาส่องถึงครับ
โอ
คืออย่างต้นนี้ครับปกตินี่
้ครับครับครับ
ใบเขาก็เต็มเลย ผมได้เข็นเอาใบเขาไปถิ่มหลายแล้วนะครับ
โอ้นี่บ่
ครับผมรีใบออก ง่าใดที่เพิ่นแทงออกมานี่ถ้าบ่ติดหน่วยนี่เราเด็ดถิ่มเรา
ใบเฮาลิแล้วเฮาเอาไว้นำโคนนำหยังนี่บ่เป็นเชื้อราบ่เป็นหยังบ่อาจารย์
ถ้า
ใบมันนี่
ก็ได้อยู่ครับถ้าแดดเผาแล้วมันก็เป็นหุ่มอ้ยู่
โอ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นโรคต่อกันดอกเนาะ
ก็ บ่ได้เป็นครับเพราะว่าไอ้มักสีดาเราบ่ได้เป็นโรคครับไอ้นอกจากมันเป็นโรคเราจั่งค่อยเอาไป
โอ้ นี่ โอ้เป็นโรคเราจั่งเอาใบไปถิ้มเลย
ครับผม
อย่าเอาใกล้กัน
ตัวนี้มันบ่เป็นถิ่มเพราะว่าไอ้
โอ้เพราะว่าเราตัด
ที่ย้ายไปถิ่มนี่คือแบบ
อ๋อ
ทำความสะอาดมันให้มันสะอาดเนี่ยครับเราเอาแต่ฟางอย่างเดียวมันแนมเบิ่งก็สิสวยงามกว่ากัน
โอ้มันสะอาดเนาะ โอ้มันจะสวยงามอ๋อ
ครับ ตัวใดบ่ติดหน่วยนี่เราเด็ดถิ่มเราถ้าเอาแต่ตัวติดหน่วยครับ มันก็เลยจะติดหน่วย
โอ้นี่ยังบ่ติดหน่วยนี่คือตัดมันบ่ตายบ่อาจารย์เราตัดออกแบบนี้
บ่ตายครับผมเดี๋ยวมันก็จะแทงออกใหม่แฮ่งงามกว่าเก่าครับผม
โอ้
เกิดใหม่แล้วงามกว่าเก่า
โอ้เกิดใหม่อีกโอ้นี่ห่อตัวก็มี
ครับผม อ๋อครับผม
โอ้นี่เราตัดออกทั้งเบิดเลยเป็นโลนๆเลยบัด
การ แม่นครับ ในขณะเดียวกันนี่เราก็รดน้ำแล้วก็บำรุงปุ๋ยอยู่ตลอดไอ้น้ำเราบ่ามื้อรดครับมื้อเว้นมื้อหยังเพราะว่ามันคลุมฟางอยู่แล้วนะครับ
อืม อ๋อ โอ้นี่เราคุมฟางอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
นี่ๆๆฟาง
มื้อเว้นมื้อหรือว่าอาจจะ3มื้อเทื่อหนึ่งก็ได้ไอ้นอกจากว่าเขาติดหน่วยหลายๆนี่เราจั่งค่อยจะให้น้ำทั่วให้เข้าถึงนะครับผม
อืม ครับๆอืม
ครับผมไอ้
ก็
แล้วก็ไอ้เราจะให้ปุ๋ย ช่วงล่างเนาะครับเราจะให้ปุ๋ยทุก 15มื้อครับผม
ทุก15มื้อ
ใช้ปุ๋ยสูตรเดียวแล้วมันก็ถูกดีครับผมไอ้สูตร 15 5 25บำรุงต้นพร้อมบำรุงความหวานพร้อมสูตรเดียวเลยครับสูตรบ่ฮอดพันครับผม
โอ้ ครับ
เราเน้นประหยัดเพราะว่าไอ้ต้นไม้มันหลายนะครับผม ผสมกับเราใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับเราจะเอา
อืม
มูลสัตว์นี่เข้าไปร่วมทุกครั้งครับ
โอ้
ถ้าบ่มีมูลสัตว์อิหยังเลยถ้าย้านมันเป็นเชื้อราเช่นหน้าฝนนี่เราจะเอาขี้ไก่อัดเม็ดครับใส่เข้าไปร่วมด้วย
ขี้ไก่อัดเม็ด
ครับผม
ก็มันบ่ได้เฮ็ดให้เอาขี้ไก่ใส่นี่บัดยามมันดูดมันซึมขึ้นไปผลฝรั่งนี่มีกลิ่นมีหยังบ่บ่มีเดะเนาะ
บ่มีครับเพราะว่าไอ้ส่วนมากเราบ่ได้ใส่ขี้ไก่สดนะเราใส่แบบขี้ไก่มันย่อยสลายแล้ว
โอ้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ไอ้ขี้ไก่สดๆนี่มันจะเหม็นเนาะครับเวลาเรามาใส่
ๆเออมันจะเหม็นมันอาจจะติดไปนำใบไม้นำ
ครับผมแล้วมันก็จะเป็นเชื้อราอยู่ทางนี้ต้องย่อยสลายมันซะก่อนครับ
อ๋อเนาะ เชื้อราอีกโอ้ ครับอืม
แล้วส่วนระยะเขาจะขึ้นมาเนี่ยมันก็โดนคล้ายๆมันเป็นกองชั้นดีเลยมันก็เลยปลอดภัยนะครับ
อ๋อครับๆๆ
ปลอดภัยเฮ็ดให้หมากฝรั่งนี่ด้กแล้วก็รสชาติอร่อยมากครับ
โอ โอ้ครับสูตร
ด้านนี้เนาะครับเดี๋ยวผม
บักฝรั่งอร่อยเด้อสูตรนี้เด้อ
ขออนุญาตมาปิดน้ำไว้ก่อนครับไอ้ตัวติดหน่วยก็หลายอยู่ครับผม หงจวนสือส่วนนี้เฟิ่นหงหมี่นะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆดอกครับ มันเพราะว่ามันไข่กับใบหงจวนสือนะครับผม
อ๋อ อันนี้ไว้โชว์ลูกค้าเนาะ
หงเปาสือนี่แบบ ทุกงานะครับเขา
ต้นนี้เป็นจั่งใดโอ้ยดกแฮง
จะติดหน่วยทุกงาเลยนะครับ
โอ้ดกๆๆ
พอเทื่อเขาเกิดมาแล้วเราจั่งค่อยจะคัดเอาไว้หน่วยละงา
หลายๆจั่งซี้เราบ่ได้เอาเบิดเราก็คัดออกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม บ่ได้เอาเบิดครับ
โอ้แต่เสียดายเนาะ
ไอ้
บ่เสียดายบ่ตัดออกอาจารย์
บ่เสียดายครับไอ้ที่แรกเนาะครับไอ้
อ๋อ
เรารีใบนี่ให้โล่ง
ให้โล่งเลย
เพื่อจะเอาหน่วยเขาบ่เทื่อเขาติดหน่วยหลายแล้วเราต้องเหลือใบให้หลายเทื่อนี้เพราะว่าหน่วยมันจั่งค่อยจะแซ่บได้นะครับ
โอ้
แต่ว่าไอ้ส่วนหน่วยเขาจะใหญ่นี่ใบเขาก็จะใหญ่ใหญ่พร้อมกันเบิดแล้วนะครับผม
ครับ
มันก็เลย balance กันนะท่าน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหน่วยเขาใหญ่แล้วถ้ามักสีดาเราเป็นโรคนี่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราห่อมันอยู่ในกระดาษทางในนะ
มันอยู่ในกระดาษอยู่แล้วเนาะ
ครับผมไอ้ครั้งนั้นเราก็บ่ต้องป้องกันให้มันยาก
อ๋อ ครับ
เพราะว่าไอ้ข้อป้องกันนี่ ส่วนใหญ่ที่มันจะเป็นโรคนะครับก็คือไอ้มันจะแทงยอดออกมาใหม่แล้วจั่งซี้นะครับแล้วก็แทงหน่วยออกมานี่แบบ
อืมอ๋อนี่มันจะแตกขึ้นมา
แตกขึ้นมาจั่งซี้
จะเป็นง่าใหญ่อีก
แล้วไอ้โรคใบอ่อนๆนี่โรคมันชอบนะครับผม
โอ้โรค
มันจะเป็นโรคหยังแต่ว่าถ้าเราคุ้มกันตั้งแต่ระยะนี้ถ้าใหญ่แล้วบ่เป็นหยังครับ
โอ้ถ้าใหญ่แล้วโอ
ครับผม
้
มันก็เลยระยะใหม่ๆนี่เราก็เลยถือต้องคุ้มกันแบบเป็นพิเศษครับผมจั่งว่าเราต้องเฮ็ดให้โล่งซะก่อนนะ
ให้โล่งไว้ก่อนเราจั่งสิแนมเห็นเนาะ
จั่งค่อยสิแนมเห็นแล้วก็แดดก็ส่องทั่วครับโรคก็เลยจะบ่มีนะครับผม
เห็นพวก อ๋อนี่ อันนี้เป็น
ซึ่งแตกต่างกันครับถ้าเรามีเหลือใบไว้หลายๆเลยครับถ้าเขาแทงยอดออกมาหลายๆนี่โรคจะเข้าเล่นงานได้เร็วครับเพราะว่า
อืม
เนื่องจากว่าแดดก็ส่องบ่ทั่วถึงเนาะครับ
ผู้บางคนก็ว่าเห็นเป็นพุ่มมันงามๆสวยๆก็อันนั้นก็ระวังโรคเนาะ
ครับผมระวัง
ต้องแต่งแบบนี้
แต่ว่าไอ้ตอนแรกๆเนาะผมปลูกใหม่ๆคือกันเห็นต้นมันงามๆแล้วเสียดายครับบ่กล้ารีใบเด็ดยอด
อืม แม่นผู้บางคนเห็นก็สิว่าบ่ลิ
เลยว่าแต่งกิ่งครับผม
แฮ่งใบงามเพิ่นคุมงามเพิ่นว่างามดีเพิ่นว่า
ครับ แฮ่งงามโรคมันก็แฮ่งมักครับเพราะว่ามันหนานะ
โอ้โฮ เอา
ยิ่ง หงเผาสือนะครับใบเพิ่นใหญ่มันหนานะมันเลยชอบเป็นโรคเร็วนะครับ
ครับ โอ้ๆเราต้องระวังเนาะ
ถ้าเรารู้วิธีการนี่มันแบบเฮ็ดง่ายๆครับผมแบบ
นี่คือหมายความว่าอันเราเฮ็ดโล่งๆแล้วเราก็สามารถแนมเห็นโรคเห็นเพลี้ยเห็นหนอนเห็นหยังได้ง่าย
ครับผม ครับผม
อืม
แล้วเราสิทำงานง่ายแล้วก็ม่วนกับมันครับแล้วก็บ่ได้ใช้แรงหลายแล้วเรารู้วิธี
อ๋อๆๆ
ป้องกันนะคล้ายๆกับว่าไอ้ ปลูกมักสีดานะหรือว่าเกษตรยุคใหม่นี่เขาจะ เน้นป้องกันโรคบ่แม่นเน้นโรคเกิดแล้วจึงค่อยป้องกันมันก็แก้ลำบากครับตรงนั้น
แก้แม่นๆครับแม่น
ครับผมถ้าเราป้องกันนี่มันก็เลยสิง่ายครับผมเรารู้วิธีป้องกันว่าจั่งใดมันจะเกิดเป็นโรค
อ๋อ
เราก็ ฟ้าวเฮ็ดตัวนั้นปรับเปลี่ยนตัวนั้นให้มันเพื่อปลอดจากโรคนะเช่นว่า
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นโรคเป็นเพลี้ยล่ะอาจารย์บาดนี้คันมันเป็นเพลี้ยแล้วเราเห็นแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดกับมัน
ไอ้ถ้าเราเฮ็ดปลอดสารคือผมนะไอ้ส่วนมากมันจะแก้ไขบ่ค่อยได้นะเราตัดถิ้มอย่างเดียวครับ
ครับ ตัดทิ้งเลย
ตัดถิ้มเลยเพราะว่าเดี๋ยวเกิดใหม่นี่งามกว่าเก่าครับ
โอ้มันงอกใหม่เนาะ
ครับผม แม่นครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ
จึงข้อสำคัญนี่จึงเวลาเขาแทงยอดใหม่นี่เราต้องรักษาโรคป้องกันโรคให้ได้ในช่วงนั้น
ป้องกันโรคให้ได้ในช่วงนั้นเนาะ
ครับผมเพราะว่าไอ้ถ้ามันใหญ่แล้วส่วนมากต้นมังสีดาไอ้ใบมันหนาแล้วมันสิมีภูมิคุ้มกันของมันมันก็จะบ่ค่อยเป็นโรคนะ
อ๋อครับ
มันชอบเป็นไอ้ตอนแทงยอดใหม่ๆครับผม
ตอนที่มันยังอ่อนๆใบพอเพลี้ยกำลังกินแซ่บๆนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมนั่นล่ะไอ้
โอ้โอ้ๆแม่นๆครับก็เลย
เที่กำลังกินแซ่บๆเลยครับ ครับผม
อา
ไอ้ตัวหนึ่งคือกันไอ้ว่างหั้นเนี่ยเนาะไอ้มักสีดาผมรู้สึกว่าไอ้มันสิหวานไปมันแซ่บนะ
อ้อ
เมื่อมักสีดาหวานแล้วมันแซ่บเนาะครับ
ครับ
ไอ้แมลงพวกโรคต่างๆมันก็ชอบความหวานอยู่แล้วนะครับ
แม่นๆครับ
ไอ้มักสีดาผมมันก็เลยชอบเป็นเชื้อราแหน่อยู่ว่าหั้นมันก็ถูกจ่อนะครับ
โอ้ถูกเจาะเพราะว่า
ครับผม
แม่นห่ออยู่มันก็
มันก็จ่อได้
เจาะได้เพราะ
มันหอมมันหวานมันนะ
มันสิอดใจบ่ไหวแหล้วเนาะ
อดใจบ่ไหวเพราะว่า
<chuckles> ครับ
เราบ่ได้ เล่นเคมีนะเราปลอดสารนะมันก็เลยทะลุเข้ามาได้ครับ
ครับปลอดสาร โอ้
แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับไอ้ สิ่งส่วนสำคัญนี่เขาว่าไอ้ปุ๋ยหวานเนาะครับ ใส่ปุ๋ยหวานนี่แมลงมันก็ชอบกันเดะเพราะว่าปุ๋ยหวานน่ะมันไปหล่อเลี้ยงพวกโรคซุมนี้นะมันหวานนะ
ครับๆโอ้
ไอ้โรคต่างๆมันก็ชอบนะ รวมทั้งใบมันพร้อมนะครับ
โอ้ครับ
จั่งว่ามันเป็นเหตุให้โรคจั่งว่าไอ้ balance กันครับพวกปุ๋ยแต่ละสูตรนี่นะแต่ละช่วงนี่ต้องเฮ็ดให้มัน
แต่ละสูตรเขา
balance ตลอด
ยิ่งใส่ให้มัน balance ให้มันมีความหวานความกรอบความแซ่บอ๋อ
แม่ แม่นครับผม ถ้าเราสิเน้นตั้งแต่หวานบักฝ่ายเดียวนี่ให้แมลงมันก็ชอบนะครับว่ามันน่ะ
มันก็ชอบอ๋อครับแม่น
ไอ้หน่วยของเรานี่ก็มีโอกาสนี่เป็นโรคหลายกว่านะครับ
อืม
เพิ่นยังว่าบางคนนี่ basic ง่ายๆเนาะครับเนาะสูตรใส่ปุ๋ยนี่คือสูตรเสมอตัวเดียวจบเลย ตั้งแต่ปลูกจนฮอดใหญ่จนฮอดเก็บหน่วยนี่เอาตัวเดียวนี่คือ basic เลยแม่นบ่
อ๋อ
แต่ว่าบางอาจารย์เพิ่นก็ว่าไอ้ปุ๋ยสูตรเสมอนี่มันสิเฮ็ดให้ดินเสียเพิ่นว่าล่ะครับผม
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ผู้ใดสิคิดเนาะต่างคนต่างคิดแต่ก็อาจจะแม่นก็ได้ถ้าเพิ่นเน้นแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
ก็เช่นดังผมว่านี่ถ้าเราใส่ทุกครั้งนี่เราก็เอามูลสัตว์ใส่ทุกครั้งมันก็ช่วยได้หลายระดับอยู่เนาะครับผม
มูลสัตว์ใส่นำเนาะ ไอ้สูตรปุ๋ยเรานี่หลักๆนี่คือตัวใดแหน่ครับค่า FC เพิ่นยังคาใจ ที่ว่าใส่
ผมอยาก
นี่นะครับ
สูตรปุ๋ยนี่ผมอยากแนะนำแบบระยะปลูกไปจนปีหนึ่งนะครับ2577ครับผม
2577 อ้าว
สูตรเดียวแล้วมันถูกนำครับผม เอามูลสัตว์เข้าไปรวมทุกครั้งครับ
อืม ทุกครั้ง
แล้วก็ใส่ทุก15มื้อครับผม
โอเค ใส่ทุก15 มื้อ
มื้อเลขออกถ้าจำมื้อเลขออกเลยครับมันง่ายดี
มื้อเลขออกเนาะวันที่
ง่ายดีครับ
1กับวันที่15
ครับผมผมก็ใส่จั่งซั้นแต่ว่าใส่แล้วผมก็เอามูลสัตว์นี่เข้าไปรวมด้วยทุกครั้งครับผมเพื่อบ่ให้ดินเสียนะ
โอ้ อ๋อเป็นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมูก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมไอ้ขี้หมูนี่ต้นไม้แฮ่งงามนะครับไนโตรเจนหลายระยะปีหนึ่งครับ
โอ้ครับครับ
แต่ว่าเวลาใส่นี่เราห่างออกมาจากประมาณคืบสองคืบนะครับ
อ๋อนี่ใส่แต่ว่าเราบ่ได้
ใส่ เทิง
เอายัดเข้าโคนเขาเลยบ่
ๆบ่ครับให้แดดเผาอีกทีหนึ่งให้มันฆ่าเชื้อรานะครับ
โอ้ครับครับครับ
พร้อมกับโดโลไมต์ให้มันย่อยสลายนี่ยิ่งดีไอ้ส่วนผม
โอ้โดโลไมต์ด้วย
ใส่ดูดินก็เทเราก็เลยจำเป็นต้องพ่น BS ให้มันไปย่อยสลายตัวนี้
อ๋อครับ
ครับผมแล้วบัดเทื่อนี้ถ้าเราเล่นแต่ต้นนี้หลายๆไอ้ต้นไม้เรามันสิยืดแบบข้อยาวเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเน้นมันหนักตัวหน้านะ
อ๋อ มันหนักตัวหนาเนาะมัน
มันหนักตัวหน้าบางทีนี่ผมก็เลยเอาสูตรเสมอนี่เข้าไปหยอดซอยครับเพื่อให้ข้อมัน้หยอดออกมานะ
โอ อ๋อมันอ๋อให้มันอันนี้
คล้ายๆมันยืดเกินไปนะครับ
ครับ
มันเร่งโตแรงเกินไป
แทงยอดสูงหลายก็บาดนี้กิ่งก็เป็นกระแด่งกระแด่งไปจั่งใดดอกเนาะมันยาวแรง
ครับ ครับผม ไอ้บางสวนผมก็เคยแนะนำเขาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นโทรมาถามนะไอ้สูตรเสมอก็ได้อยู่ครับ ใส่สูตรเสมอเลยก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากให้โตเร็วเราก็เอาปุ๋ยยูเรียก็ได้ครับ
อ๋อ
4600 เข้าไปรวมนำครับผม
ครับ
มันก็จะเหมาะสมกันพอดีเนาะครับใหญ่เร็วนะ
ครับอ๋อ
บัดเทื่อนี้ถ้าเรายืนสูตรเสมอเนาะครับบัดเทื่อต้นไม้เราใหญ่เราจะเอาหน่วยอย่างงี้เราก็สูตรเสมอคือเขาเราก็เอาบักนักตัวท้ายนะ0060เข้าไปรวมอย่างงี้นะครับให้มันทำงานตัวเดียวจั่งซี้ก็ได้นะผมว่านะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
เพราะว่าไอ้ส่วนมากไอ้ปุ๋ยพวก15 5 25หรือว่า25 25มันสิเป็นปุ๋ยแบบผสมนะผมรู้สึกว่าไอ้เขาจะผสมหลายๆพวกแม่ปุ๋ยพวกปุ๋ยยูเรียหมู่นี้เนาะครับเนาะเอามาผสมกันนะ
อ๋อ เอาก็ผสมผสานกันไปเนาะ
มันก็น่าจะสไตล์คล้ายๆกันครับผม
ครับอ๋อ
ดินเสียก็จริงแต่ว่ามันก็สิบ่เสียไปไสถ้าเรารู้ปรับเราใส่มูลสัตว์อยู่เรื่อยๆนะ
ครับ
มูลสัตว์กับฟางนี่คือตัวแปรดินกับอีกตัวหนึ่งก็เชื้อ BS มันจะปรับ
อ๋อก็จะปรับ
ไอ้นี่ให้มันดี
ย่อยสลายเนี่ยเนาะ
ครับผม
ฆ่าเชื้อรานำ
ครับผม
โอ้
ไอ้สูตรต่างๆนี่มันหลายอยู่ดอกแต่ผมว่าการทำเกษตรนะครับบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับแบบถูกเบิดซุวิธีนะครับผมแต่ว่าไอ้
ครับ
ถ้าไปเว้ากันนี่ผมว่ามันบ่จบแต่ว่าถ้าผู้ใดลงมือทำแล้วคือคำตอบเลยนะผมว่านะ
โอ้นี่คือคำตอบเนาะอันใดเราควรใส่บ่ใส่จะรู้เลย
คือดีกับสวนผู้ใดก็ มันก็โอเคกับสวนผู้นั้นเลยครับผมตัวเองนะ
ครับครับแม่นครับ
ผมจึงอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับหรือว่าเกษตรมือใหม่นี่เขามาปรึกษาได้นะผมยินดีให้คำศึกษาให้คำแนะนำในแบบบ่มีกักครับจากประสบการณ์จริง
อา
ถึงจะบ่ได้เรียนมานะบางทีมันอาจจะบ่ถูกกับวิชาการแต่ว่าไอ้นี่มันคือประสบการณ์ครับผม
ครับ ประสบการณ์ล้วนๆเนาะ
หลายปีครับผม
พอเราลงมือทำตั้งแต่
ลงมือทำคือคำตอบเลยครับผม
ต้นสองต้นจนขยายจนแตกจนตอนเบิดเลย
ครับผม จนจะบอกว่าชำนาญทุกอย่างครับจนขยายพันธุ์จะเรียกว่าไอ้สายตอนมืออาชีพก็ได้ครับผมแล้วก็บ่
โอ้ สายตอนมืออาชีพเลยกลางคืนก็ยังตอนอยู่ว่าเถาะ
ครับผมแล้วก็บ่ได้หวงวิชาครับผมยินดีให้ครับ
<laughs> ครับครับ โอ้สุดยอดครับ
เข้ามาศึกษาข้อมูลได้ครับหรือว่าท่านจะมาศึกษาซื่อๆนะครับยังบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับผมทางสวนฝรั่งลุงวีพนาสวงนะครับยินดี ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมหรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์นะครับเอามีหลายครับผมฝรั่งใส่แดงใบแดงในตอนจากสวนเป็นของแท้แน่นอนครับผม และวิธีการต่างๆแล้วก็เฮามาเบิ่งไว้ก่อนนะยังบ่ซื้อนะ
แม่นครับ
ศึกษาข้อมูลไว้ก่อนคือว่าไปคิดหรือว่าทบทวนเบิ่งก่อนในมื้อหน้าเฮายังค่อยมาซื้อทีหลัง
แม่นครับ
แบบง่ายๆก็คือมาเบิ่งซื่อๆไว้ก่อนทางสวนก็ยินดีให้เราครับผม
อันนี้ คันสิเข้ามาหาอาจารย์นี่ติดต่อช่องทางไหนครับอาจารย์
บุกสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาสวงครับ 0991364790 ครับผมซึ่งไอ้สวนนี่มันตั้งอยู่ไอ้กลางหมู่บ้านของบ้านนาสวงนะครับผมใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาสวงครับไปมาง่ายครับผมอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง เส้นกลางนะครับอุบล แล้วก็เดชอุดมครับอยู่กึ่งกลางพอดีอยู่กลางหมู่บ้านไอ้ไปมาง่ายแล้วก็บ่เป็นตาย้านครับจึงเป็นเหตุให้ลูกค้านี่หลายจังหวัดครับเข้ามาแบบ
ก็เข้ามา
ได้แบบง่ายๆครับผมครับผมยินดี
ติดตามรับชมเนาะ
ครับ
โอเคครับผมกันนี่ก็
ขอบคุณหลายๆ
สวนฝรั่งลุงวีครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผมสำหรับเกร็ดความรู้
ครับ